เฮ้ยอย่าขยับอย่าขยับ
คุณลินดา คุณลินดาเป็นคนของอาภัส ที่อาภัสส่งมาให้ประกบคุณเกต ที่ฉันได้เข้ามาทำงานที่นี่โดยไม่มีคู่แข่ง ก็เพราะคุณลินดา เพื่อมาประกบคุณ
พาคนที่มาสมัครเป็นเลขาคุณวายุมาให้สัมภาษณ์ค่ะ
จัดการตามที่บอก
ลินดา
คะคุณวายุ
ผมมีเรื่องจะคุยด้วย ถ้าคุณไม่พูดความจริงกับผม ผมจะจับคุณส่งตำรวจ
คือคุณพสนเขาก็แค่ให้ลินดาคอยรายงานเรื่องเกี่ยวกับคุณเกษราค่ะ ว่าไปไหนทำอะไร หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ
คุณทำงานกับพ่อผมมาตั้งนาน แล้วทำไมคุณต้องคอยทำตามคำสั่งนายพัสสนด้วย
เขามีบุญคุณกับครอบครัวลินดาค่ะ เขาเคยช่วยชีวิตพี่ชายลินดาตอนอยู่ในสถานพินิจ แล้วตอนพ่อป่วย เขาก็จ่ายค่ารักษาให้ แล้วยังช่วยหางานใหม่ให้พี่ชายลินดา ตอนที่ถูกไล่ออก หลังจากที่เครื่องบินเจ้าสัวประสบอุบัติเหตุค่ะ
เดี๋ยวนะ พี่ชายคุณเกี่ยวข้องอะไรกับอุบัติเหตุของพ่อผม
พี่ชายลินดาเป็นชุดพนักงานที่ดูแลเครื่องบินเจ้าสัวค่ะ พอเกิดอุบัติเหตุขึ้น ทางบริษัทก็เลยไล่พนักงานที่ดูแลความเรียบร้อยในวันนั้นออก แต่เรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุนะคะ พี่ชายลินดาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
แล้วตอนนี้พี่ชายคุณอยู่ไหน ผมถามว่าอยู่ไหน
คุณพัสสนช่วยให้ไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ
แล้ววันนั้นคุณทำอะไร
คุณวายุ ลินดาไม่รู้เรื่องนะคะ
ยังคงคิดถึง แค่เธอ ต่อให้ดวงตะวันลาลับไป อีกกี่ครั้งก็เหมือนเดิมทำใจไม่ไหว